ตอนนี้ก็อยู่กับผมมังกรนะครับ และช่อง NEOTECH_THAILAND และวันนี้ก็จะมาพรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า Geely Galaxy อี เอ็กซ์ ไฟว์ รุ่นนี้นะครับ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าของ Geely เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์จีน ABC อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ โดยที่แบรนด์ Geely นะครับ ก็ได้ไปซื้อกิจการทั้ง Volvo Polestar รวมถึงแบรนด์ Lotus นะครับ แล้วก็ Geely ยังมีการ collab กับ Mercedes-Benz จนเป็นแบรนด์บรา จนเป็นแบรนด์ ชื่อว่าแบรนด์อะไรนะ Smart นะครับ เป็นแบรนด์ Smart อ่าอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์จีนที่ collab กับแบรนด์ต่างชาติค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ก่อนซื้อเนี่ยเราก็ได้ไปลองรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นท็อป ในกลุ่มเดียวกันนะครับ หลายๆรุ่นมาแล้ว และลงเอยว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถูกจริตผมกับพี่ที่สุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นยังไงบ้างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับหนึ่งสิ่งที่คนกังวลนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวประตู pop-up นะครับ ที่ มีคนกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายจริงไหมนะครับ หรือว่า อ่ามันเป็นอันตรายทุกแบบหรือเปล่าที่เป็นประตูเรียบติดกับตัวถังแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมันไม่ใช่ประตูมอเตอร์นะครับอ่าเดี๋ยวจะลองเอานิ้ววางแล้วล็อกให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่ามันต่างจากบางรุ่นนะครับ อ่าประมาณนี้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นประตูแบบกลไกนะครับ ก็คืออ่าเอานิ้วสอดเข้าไปได้นะครับ ไม่ได้แบบงับนิ้วแรงหรือว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกเจ็บนะครับ เนี่ยไม่เป็นรอยเลย นะครับ ซึ่งสำหรับตัวจีลี่นะครับ ถ้าประตูเอ้ยถ้ากุญแจอยู่ใกล้รถนะครับ รถก็จะปลดล็อกโดยอัตโนมัตินะ
ในเรื่องของหน้าตานะครับ ก็ค่อนข้างจะพอใจกับรถยนต์ไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าก็ยังแอบขัดใจตรงที่ Geely นะครับไม่ได้ให้ไฟตัวหนวดมังกรข้างล่างมานะครับ หรือว่าไฟ ดี อาร์ แอล รวมถึงไฟ Galaxy ที่กันชนมา ลองถามเขาเรื่องขอติดเสริมนะครับ เขาก็กลัวว่าซื้อมาติดแล้วระบบจะรวนและจะหมดประกันได้ เลยไม่ได้หามาติดเพิ่มนะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ไล่มิติสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ภายในนะครับก็จะมีลูกนะครับ พร้อม ไอโซฟิกนะฮะ <laughs> แล้วก็ตอนซื้อมาลืมนะครับว่าอ่าลูก มีลูกด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้มี ที่รองเอาที่รองเบาะออกแล้วนะครับอ่าที่รองกันเบาะเป็นรอยนะครับ เลยเอาผ้ามาลองแทน ด้านหลังก็จะเป็นช่องแอร์อย่างนี้นะครับ อ่า ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มี ที่ห้อยถุงแกงนะฮะ หรือว่าเมจิกฮุกสองจุด นะครับ แล้วก็พับบงพับเบาะช่องอื่นก็ พับลงไปแล้วนะฮะ รวมถึง ส่วนนี้เขาก็คงจะโชว์หมดแล้วนะครับ หลายๆช่อง แล้วก็อุปกรณ์เสริม ยามฉุกเฉินนะครับ อ่า คร่าวๆก็จะประมาณนี้ นะครับ เอช ยู ดี นะครับ ค่อนข้างจะแสดงผลละเอียดดีนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ จุดที่ขอ อันนี้นิดนึงนะครับ ส่วนของ จอมาตรวัดนะครับ มันเหมือนกับรถจีนหลายๆรุ่นนะครับ ไม่มี คอนโซลหน้ามาหุ้มเลย แต่ว่าอย่างตัวรุ่นใหม่ของ เจ คู ไฟว์ นะครับ เขายังแบบมีอะไรมาหุ้มนิดนึงนะครับ เปิดปิดแอร์นะครับ แล้วก็ควบคุมทิศทางลมนะครับ ก็ช่องแอร์ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนหน้ารถนะครับ จะไม่มีเมจิกฮุกหรือว่าที่ห้อยถุงแกงนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ไฟ ambient ไฟ ambient มีแต่ข้างหน้านะครับ เหมือนข้างหลังจะไม่มีไฟ ambient สำหรับเรื่องเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวขอนิ่งๆแป๊บนึง นี่นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ เดซิเบลนะครับ ตอนนี้ลูกร้องแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ความดังในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเงียบๆนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ ความดังในห้องเครื่องประมาณ หกสิบห้า เดซิเบลนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ มันก็จะไม่มีตัวแผ่นซับเสียงซับความร้อนเหมือนกับหลายๆรุ่นนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือน เขาฉีดซิลิโคนไว้นะครับ อ่า ตามร่องตามจุด ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ภายในนะครับ การเก็บสายไฟ อันนี้ไม่รู้ อ่า อะไรสั่น น่าจะไม่ได้ผิดปกติมั้งครับเนี่ย โอเค ก็ท่อองค์ท่อแอร์นะครับ ตัวห้องเครื่องค่อนข้างเป็นระเบียบดีนะครับ อ่า คร่าวๆก็จะประมาณนี้ นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ภาพรวมนะครับทั้งผมแล้วก็พี่ก็ถือว่า พอใจกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อาอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรือว่าดูคุ้มค่าอะไรอย่างนี้ที่สุดนะครับ ในเรื่องของ สมรรถนะหรือว่า ระบบอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเทียบกับราคาแต่ว่า ลองนั่งรุ่นท็อปของหลายๆตัวนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม segment เดียวกันนะครับ ก็ถูกจริตกับรุ่นนี้มากที่สุดนะครับ ก็เลย เลือก เป็น Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็คิดว่า ใช้ประจำนะครับ ก็คงจะ มีความสุขอยู่กับมันได้นานนะครับ แล้วก็ ถ้า อนาคต ราคาตก หรือว่าเขาประกาศลดราคาอีกก็ อาจจะต้อง ทำใจนะฮะนิดนึง เพราะว่า ยังไงเราก็เลือกมาแล้วนะครับ แล้วก็ มันถึงจังหวะต้องเปลี่ยนรถจริงๆแล้วนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะหาตังค์ให้ผมกับพี่ได้ระยะหนึ่งนะครับ ได้ระดับหนึ่ง รถเก่าไม่ไหวแล้วนะฮะ ก็เลยต้องเปลี่ยนก็ ยังทุลักทุเลอยู่นะครับ เพราะว่ากระจกยังเลื่อนไม่ได้นะฮะเพราะติด ติดตัว ฟิล์มกัน กันแดดนะฮะสำหรับการขับขี่เจ้าตัว Geely Galaxy อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ก็ดูภาพรวมค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าถ้ามีหลุมมีบ่อหนักๆเนี่ยโช้คยังค่อนข้างจะเด้งสำหรับด้านหลังอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าโดยรวมนะครับ โช้คก็ค่อนข้างแน่นดี การแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ค่อนข้างแม่นนะครับ รวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ สิ่งที่ชอบเลยใน ตัว Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับในเรื่องของเสียงเนี่ย ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ขับไปนานๆนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงแอร์นะครับ แต่ว่า หลายรุ่นที่เคยขับมานะครับ พอขับไปนานๆเสียงแอร์เริ่มดังนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะรถยังใหม่อยู่หรือว่าอะไรยังไม่แน่ใจนะครับ
และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทาง Geely นะครับ ซื้อ Flyme โอ เอส ของเหมยซูมานะครับ แต่ว่ายังไม่มี Android Auto ในตอนนี้นะครับ ซึ่งก็งงอยู่เหมือนกัน เพราะจริงๆ น่าจะมี Android Auto ก่อน Apple CarPlay ด้วยซ้ำ
เบาะที่นั่งแล้วผิวสัมผัสก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ อ่าอาจจะยังขับได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยว ใช้ไปสักระยะอาจจะมารีวิวอีกครั้งนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบรถยนต์ไฟฟ้า กลุ่มนี้นะครับ ก็แนะนำให้ ลองหลายๆรุ่นก่อนนะครับ ผมซื้อรุ่นนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า รุ่นนี้ดีกว่ารุ่นอื่นในกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ว่าแค่ชอบที่สุดแค่นั้นเอง นะฮะ ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ส่วน อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ คนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์นี้หรือว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นกังวลนะครับ ก็ เรื่องของ service นะครับ ลองเช็คดูแล้ว ก็ส่วนใหญ่เนี่ย service รอบละพันกว่าบาทนะครับ มีช่วง แปดหมื่น กิโลนะครับ ที่ ต้องจ่ายเงินราวๆ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ ถือว่าถ้าเทียบกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่แพง เรื่องของประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่อาจจะเป็นห่วงว่า ทุนประกันอาจจะถูกลงนะครับ แล้วก็เบี้ยประกันอาจจะแพงขึ้นเนี่ย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ารับได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราขับดีไม่มีประวัติชนหรือว่าประวัติเสียหายเนี่ย ก็ ขอลดเบี้ยประกันได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ย ถือว่าไม่ได้กังวลนะครับ แล้วก็ คิดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง ความสูญเสียหรือว่าค่าเสื่อมหรือว่าการลดราคาในอนาคตเนี่ย ก็คือก่อนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องทำใจรับในส่วนนี้ได้ก่อนนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่อะคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้แบบว่าซื้อมาเพื่อประหยัดค่าน้ำมันอย่างเดียวใช่ไหมล่ะเขาก็อยากลอง เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าออปชันใหม่ๆที่ ในราคาเนี้ยลดน้ำมันเนี่ย โดยเฉพาะ หลายๆแบรนด์นะครับอาจจะ เสิร์ฟเราไม่ได้จนกระทั่ง มีแบรนด์รถยนต์สัญชาติจีนเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ก็ รถจีนเลยเริ่มตีตลาดเมืองไทยได้นะครับ
Oh yes.
ส่วนที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ด้วยความที่ ผมตัวไม่ได้สูงมากนะครับสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็ ระยะวางขาไม่ไม่ได้ มีปัญหาอะไรนะครับรวมถึงไม่ได้นั่งชันเข่าอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ที่นั่งตอนหลังรุ่นนี้เนี่ยมันมีลิ้นชักใต้เบาะด้วย <laughs> ก็เป็นอะไรที่เก๋ไปอีกแบบนะครับอ่าก็เริ่มมี รถยนต์ไฟฟ้าหลายๆแบรนด์ทำที่ที่ลิ้นชักใต้เบาะแล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะรีวิวสั้นๆนะครับเดี๋ยว ก็คง พี่ไปทำธุระต่อ